สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเรายังเรียนกันในเรื่องบุคคลสำคัญในสุโขทัยนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าบุคคลสำคัญนะคะในสุโขทัยเนี่ยมีใครกันบ้างนะคะ บุคคลแรกเลยก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ คนที่สองคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช บุคคลที่สามคือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้นะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ คือพ่อขุนบางกลางหาวนั่นเองนะคะ ก็คือครองราชย์เมื่อประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะคะ ถึงปีใดเนี่ยไม่มีปรากฏนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์นะคะ พระองค์แรกของราชวงศ์พระร่วงนะคะ ผลงานสำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ คือมีการต่อสู้ขับไล่นะคะ อำนาจของขอมหรือว่าเขมรเนี่ยออกไปนะคะ แล้วก็มีการทำสงครามกับขุนสามชนนะคะ เจ้าเมืองชอดจนได้รับชัยชนะนะคะ บุคคลที่สองนะคะ คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามนะคะ แห่งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ พระองค์เป็นราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ กับนางเสืองนะคะ เมื่อพระองค์มีพระชนมายุนะคะ สิบเก้า พรรษาเนี่ยก็ทรงออกรบร่วมกับพระราชบิดานะคะ โดยชนช้างเนี่ยชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดได้ค่ะ แล้วก็ทรงขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพ่อขุนบานเมืองซึ่งเป็นพระเชษฐานะคะ เรามาดูผลงานสำคัญของพ่อขุนรามคำแหงกันนะคะ พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยทรงปกครองราษฎรนะคะ อย่างใกล้ชิดจนเรียกได้ว่านะคะ มีต่อมาเนี่ยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ แล้วก็ทรงสร้างความมั่นคงให้อาณาจักรโดยขยายอาณาเขตสุโขทัยนะคะ ออกไปได้อย่างกว้างขวางในเรื่องศาสนาคือทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของรัฐของไทยในสมัยต่อๆมา และอีกหนึ่งผลงานนะคะคือทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ หรือว่าลายสือไทยนะคะ และทรงให้ตั้งเผาเตาเผานะคะ เครื่องสังคโลกทำให้มีสร้างทำนบกักกักเก็บน้ำยกเว้นภาษีผ่านด่านนะคะ หรือว่าภาษีจังกอบนั่นเองค่ะ แล้วก็ทรงสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตและวัฒนธรรมกับแว่นแคว้นต่างๆค่ะ อันนี้เป็นผลงานของพ่อขุนรามคำแหงนะคะส่วนพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ ครองราชสมบัตินะคะ ช่วงพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่ง พันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ เป็นหลานปู่ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และทรงมีพระราโชบายนะคะ รวบรวมเมืองต่างๆเนี่ยเข้ามารวมกับสุโขทัยดังเดิมนะคะ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์นะคะ หนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเรื่องไตรภูมิพระร่วง และพระองค์เนี่ยทรงใช้พระพุทธศาสนานะคะ เป็นสื่อกลางในด้านการเจริญสัมพันธ์ไมตรีและวัฒนธรรมกับแว่นแคว้นต่างๆด้วยค่ะ อันนี้เป็นเป็นทวนให้นะคะสำหรับบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยค่ะ เราครั้งที่แล้วที่คุณครูให้เรียนทำแผนผังนะคะ ความคิดนะคะ เกี่ยวกับผลงานสำคัญของพ่อขุนรามคำแหงทั้งสี่ด้านนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าผลงานสำคัญนะคะ ของพ่อขุนรามคำแหงทั้งสี่ด้านเนี่ยมีด้านอะไรกันบ้างและมีผลงานอะไรกันบ้างค่ะ ผลงานสำคัญของพ่อขุนและขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ด้านที่หนึ่งเลยคือด้านการปกครอง ด้านการปกครองนะคะก็คือหนึ่งเลยก็คือมีการแขวนกระดิ่งนะคะ ไว้ที่ไว้ให้ราษฎรเนี่ยไว้ที่หน้าประตูวังนะคะ ไว้ให้ราษฎรเนี่ยเวลามีมีความเดือดร้อนนะคะ ก็มาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์นะคะ สองก็คือการขยายอำนาจ การขยายอาณาเขตของสุโขทัยให้กว้างขวางนะคะ สามคือปกครองประชาชนแบบพ่อปกครองลูกนะคะ อันนี้คือเป็นด้านการเมืองนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะคะ ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะคะ ทรงสร้างความสัมพันธ์นะคะ ทางการทูตและวัฒนธรรมกับแคว้นต่างๆนะคะ แล้วก็มีการส่งทูตไปจีนค่ะ อันนี้ของพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ด้านที่สามนะคะก็คือด้านเศรษฐกิจนะคะ ด้านเศรษฐกิจก็คือทรงให้ตั้งเตาเผานะคะ เพื่อผลิตเครื่องสังคโลก ทรงให้สร้างทำนบกักเก็บกับเก็บน้ำ แล้วก็ทรงส่งเสริมการค้าด้วยการไม่เรียกเก็บภาษีผ่านด่านนะคะ หรือว่าภาษีจังกอบค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะคือด้านที่สี่นะคะ คือด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ก็คือมีการส่งเสริมการนับถือพระพุทธศาสนาจัดให้มีการเทศนาสั่งสอนประชาชนทุกวันพระนะคะ ทรงสร้างวัดหลายแห่งทรงประดิษฐ์อักษรไทย อันนี้เป็นแผนผังนะคะ ความคิดที่คุณครูให้นักเรียนทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี้นักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ บทที่สองนะคะ หน้าที่สี่สิบ เรื่องบุคคลสำคัญนะคะ ในสมัยสุโขทัย ให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อความนะคะ อ่านข้อความ แล้วให้นักเรียนนะคะนำข้อความนะคะ ให้นักเรียนเลือกข้อความนะคะ ตามที่กำหนดให้เลยนะคะ นำไปใส่ในตารางแต่ละบุคคล บุคคลที่หนึ่งเลยคือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ บุคคลที่สองคือพ่อขุนรามคำแหงนะคะ บุคคลที่สามคือ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเลือกข้อความนะคะ นำไปใส่ในตาราง คุณครูจะทำมาให้ทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะ อย่างเช่นเป็นตารางของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ก็คือเป็นทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะ แต่ไม่ได้มีแค่ ข้อความเดียวนะคะ มีมากกว่าหนึ่งข้อความนะคะ ให้นักเรียนเลือกมานะคะว่าข้อความไหนอยู่เป็นของบุคคลสำคัญคนไหนนะคะ อย่างเช่นพ่อขุนรามคำแหงก็คือทรงนิมนต์พระสงฆ์จากนครศรีธรรมราชมาอยู่ที่กรุงสุโขทัย ชนช้างชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดนะคะ บุคคลที่สามคือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ คือทรงรวบรวมหัวเมืองที่เคยแยกตัวเป็นอิสระเข้ามารวมกับสุโขทัยดังเดิมนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ ฟังจากที่คุณครู ทวนไปให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มต้นสไลด์นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะ ที่จะมีตัวสีแดงๆนะคะ ถ้ามีตัวสีแดงๆก็คือเป็น ข้อความของแต่แต่ละบุคคลนะคะ อย่างเช่นพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยก็คืออ่า อ่าคือทรงประดิษฐ์นะคะ อักษรไทย อันนี้ก็คือเป็นในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ให้นักเรียนเลือกมาเติมนะคะ เมื่อเรียนทำหน้าที่ สี่สิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่สองนะคะ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนอ่านเรื่องแล้วตอบคำถามนะคะ อ่านเรื่องแล้วตอบคำถามมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือผลงานสำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีอะไรบ้างนะคะ ผลงานสำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ มีอะไรบ้างให้เรียนเขียนตอบลงมานะคะ ข้อที่สองผลงานสำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมีอะไรบ้าง ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ผลงานสำคัญของพระยาฤไทยมีอะไรบ้างนะคะ แนวทางการตอบอยู่ในเนื้อหาที่นักเรียนอ่านทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่านักเรียนจะสืบค้นจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าดูในหนังสือได้เลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ การที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะคะทำให้เกิดผลดีอย่างไร ก็คือการตอบนะคะคือทำให้คนไทยเนี่ยมีอักษรใช้มาจนถึงปัจจุบัน ค่ะและข้อห้านะคะ เพราะเหตุใดในสมัยของพระยาลิไทยนะคะ จึงเป็นช่วงยุคทองของศิลปะสมัยสุโขทัยก็คือ เพราะมีศาสนสถานนะคะ และพระพุทธรูปมากมายที่สร้างในช่วงรัชสมัยของพระองค์นะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด เมื่อเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะ แบบทดสอบท้ายบท สิบ ข้อนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังปีใหม่นะคะ เราจะขึ้นบทที่สาม ซึ่งเป็นบทสุดท้ายแล้วของวิชาประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ สวัสดีค่ะ